สำหรับวันหยุดที่หลายๆคนยังไม่รู้ว่าจะไปไหนนะครับ ดูบัวคาเฟ่ครับ ดูบัวคาเฟ่เป็นคาเฟ่แนวธรรมชาตินะครับ ก็เน้นเรื่อง วิถีชีวิตความเป็นอยู่ธรรมชาติใกล้ชิดมีสัตว์เลี้ยง มีดอกบัวสวยๆ แต่เราก็เดินดูบรรยากาศรอบๆเนี่ยก็จะเป็นสถานที่เหมือนกับว่าพาครอบครัวเนี่ยมาพักผ่อนได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะนอกจากที่เด็กๆเนี่ยได้ใกล้ชิดธรรมชาติ ก็ปลูกฝังในการที่รักสัตว์ ให้อาหารสัตว์เนี่ยเขาก็จะมีความสุขกับตรงนี้ครับ สัตว์ต่างๆที่นี่ก็รับแขกได้ดีมาก เวลาแขกมานี่จะต้อนรับเขาเป็นที่ชื่นชอบไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่ก็ชอบตรงนี้กันนะครับ ก็เพลินดิ เวลาเราให้อาหารแล้วสัตว์กินเยอะๆเนี่ยมันมีความสุขเนาะรู้สึกมันดีอะพวกเราทุกคนนะครับที่ตอนนี้อยู่ในสถานการณ์โรคโควิด เรียกว่าต้องรักษาระยะห่าง social distancing นะครับ การที่เราออกมาเที่ยวก็ต้องระมัดระวังตัวนะถึงก็ยังชะล่าใจไม่ได้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังตัวในการทิ้งระยะห่างหาที่ที่มันไม่แออัด ไม่มีการที่จะต้องไปมีการสัมผัสตัวหรือใกล้ชิดคนมาก ก็พอที่เราจะปรับตัวเราให้เข้ากับชีวิตประจำวันในการที่เราจะมาเที่ยวมาอะไรได้ ไม่ใช่ว่าเก็บตัวอยู่บ้านอย่างเดียวเนี่ยผมว่าก็เป็นอะไรที่ บางคนก็อาจจะทำไม่ได้ตลอดไป ส่วนจุดตรงนี้เป็นอะไรที่ทุกคนต้องชอบนะครับ เป็นฟาร์มกระต่าย เด็กๆทุกคนเวลามาที่นี่เนี่ยก็จะชอบโซนตรงนี้มากครับ เพราะว่าเขาจะเปิดพื้นที่ open ให้กระต่ายเนี่ยออกมาวิ่งเล่น โดยที่เราเนี่ยสามารถเข้ามาเล่นกับกระต่ายได้ แต่มีข้อแม้ว่าอย่าไปรังแกกระต่ายนะครับ เพราะกระต่ายที่นี่ค่อนข้างเชื่อง ดูบัวคาเฟ่นะครับเขาก็จะมีโซนสำหรับที่จะขายของ โดยเขาจะจัดร้านเห็นไหมฮะ จัดร้านเป็นซุ้มๆซุ้มๆไปก็จะมีทั้งของกินผลไม้ของฝากเครื่องดื่ม เรียกว่าเวลาเราเดินเหนื่อยๆเนี่ยก็สามารถที่จะมาหาของกินได้ หิวแล้วครับ เดี๋ยวเราหาอะไรกินรองท้องก่อนดีกว่า นี่มีก๋วยเตี๋ยวน่ากินละ สำหรับคนที่ชอบบรรยากาศห้องแอร์นะครับ ไม่ต้องเสียใจครับที่นี่ มีร้านกาแฟห้องแอร์นะครับ เผื่อไม่ชอบอากาศ open air นี่ สะพานตรงนี้จะเป็นสะพานที่จะไปดูบัวกลางบึงนะครับ เขาจะมีบึงบัวอยู่ด้านหลัง สะพานนี้ก็จะเข้าไปถึงตัวมีร้านกาแฟด้วย ที่นี่เขาก็จะมีโซนของร้านกาแฟที่เป็นห้องแอร์อยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ภายในเนี่ยตกแต่งค่อนข้างสวย ลองเข้าไปดูไหม นี่ เนี่ยครับ คนที่มาที่นี่ที่ไม่ชอบร้อนๆนะ จริงๆมันไม่ได้ร้อนหรอกครับ ก็อาจจะมานั่งในโซนที่ห้องแอร์ตรงนี้ก็ได้ครับ ก็สบาย นั่งสักพักค่อยออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์กันใหม่ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมเลือกข้างนอกอยู่แล้ว ตรงนี้เป็นทางออกเป็นสะพานรันเวย์นะครับ ที่เราจะพาไปดูบัวเนี่ยครับเป็นบึงเลยเนี่ย ถ้าเรามาตรงกับเวลาที่บัวออกดอกเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ที่สวยมาก เพราะพื้นที่มันกว้างอะครับ รอบๆตัวผมนะครับ ก็จะเป็นบ่อสำหรับปลูกบัวนะครับ บ่อหนึ่งเขาก็สีหนึ่งนะครับ แน่นมากเลย ก็ต้องขอบคุณสถานการณ์โรคโควิดนะครับ ที่ทำให้พฤติกรรมความเป็นอยู่ของเราทุกคนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไป บางคนก็มีการปรับในการที่จะทำมาหากินในการที่จะต่อสู้ชีวิตนะครับ แต่แน่นอนวิถีชีวิตของคนที่ชอบเที่ยว ก็จะเน้นหาสถานที่ที่มันออกแนวธรรมชาติ ไม่แออัด คือเราทำตอนนี้มันเหมือนกับว่าเราทุกคนเนี่ยจะต้องกลับไปสู่สามัญ อันนี้ก็ผมถือว่าเพราะโควิดเนี่ยทำให้เราเนี่ยได้ทิ้งชีวิตที่แออัดวุ่นวายยุ่งเหยิงในเมืองกรุงเนี่ยออกมาเจอธรรมชาติ โดยเฉพาะเราได้พาเด็กๆลูกๆหลานๆเนี่ยมาเที่ยวมาชมให้เขาได้สัมผัส เป็นการเรียกว่าเหมือนเป็นการเยียวยาแล้วก็เป็นการเติมพลังใจให้กับหลายๆคนนะครับ ก็จะว่าโควิดไม่ดีอย่างเดียวก็คงจะไม่ได้